ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้คืออันนี้แบบเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนกันรู้จักกันกดไลค์กันอะไรแบบนี้ ก็อันนี้น่าจะฟังจากปากพี่เจนนี่เองดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราไปตีความแล้วอาจจะตีความผิดอะไรอย่างนี้ ตามข่าวค่ะ <laughs> ก็ก็รู้อยู่ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจพี่เจนี่เขาก็ทำงานเยอะตอนนี้ก็เห็นก็เป็นผู้จัดละครคาดว่านางก็ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานแหละส่วนเรื่องอื่นๆที่ทำให้ happy ขึ้นก็เนาะให้ให้นางพูดเองดีกว่าคือด้วยความที่เราไม่รู้ว่าไม่ได้รู้จักผู้ชายก็ขนาดนั้น เกิดเลยไปเชียร์แล้วเขาไม่ดี หรือแบบอะไรยังไงเราก็เลยแบบว่าอ่าแบบแอบสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ <laughs> ก็อยากมีอีกคนนึงใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็โอกาสมันก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆคิดในใจทำไมไม่ไปเป็นที่อื่นวะทำไมต้องมาเป็นมดลูก อาจจะบุญไม่ถึงเป็นการปลอบใจเราอะนะเราบอกเอาบุญน้อยๆหน่อยก็ได้มาเถอะ มาเถอะใช่ค่ะ โอ้ยลูกเรากว่าจะมาก็ยากเลยแล้วยังต้องมาเป็นอะไรที่มดลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเราก็โชคดีในหลาย ๆ อย่างในชีวิตแล้วอะแล้วเราก็มีแล้วหนึ่งคนก็ก็ไม่เป็นไรถ้าอีกคนไม่มา แต่ก็ยังหวังจะมานะ <laughs> ตอนนี้ สำคัญมากค่ะคือชีวิตเราเนี่ยถ้าสุขภาพไม่ดี มันทำให้ชีวิตเราแบบ มัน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 ทำให้เรา unhappy ไปเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครมาอวยพรอะไรตอนนี้ก็จะบอกขอสุขภาพดี เราแบบว่าจะ แบบมีเงินทองหรืออะไร แต่ว่าสุขภาพมันเป็นสิ่งที่แบบ จะว่าซื้อไม่ได้ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีตัวช่วยหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสุขภาพดียิ่งขึ้น แต่อย่างอย่างเช่นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราป้องกันแล้วเราดูแลตัวเองแล้วเนี่ยมันก็อย่างอย่างแหวนอย่างเงี้ยเคสตัวอย่างเลยก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเวลาจะขออะไรแบบว่าสมมติขอพรได้ก็คือจะขอให้เรามีสุขภาพที่ดี เพราะว่ามันมันคือเป็นเป็นความสุขจากแบบภายในเลยอะถ้าเรามีสุขภาพดีสุขภาพจิตดีเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างดีไปด้วย
ตอนนี้เราดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างคะพี่แบบ
จริง ๆ แหวนก็ไม่ได้จะ strict อะไรเลยนะ ไม่ได้จะต้องแบบโหแบบ limit กับเรื่องว่าจะต้องทานอันนั้นไม่ทานอันนี้ต้องออกกำลังกายเป๊ะๆอย่างงี้บางคน chill มาก คือดูแลขั้นพื้นฐาน แล้วก็ทำตัวเอง happy สำคัญที่สุด ไม่อยากจะตั้งกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายกับชีวิตมากเกินไป เพราะว่ามันก็สร้างความเครียดแต่ไม่ใช่เละเทะเลยนะ คือแบบเราเดินทางสายกลาง ไม่ต้องแบบโหจะต้องแบบไปพบหมอแบบด้าน holistic กินยาวันละ ยี่สิบ เม็ดแบบอะไรคือคือเราไม่ไม่ได้ปานนั้น เราเอาชีวิตของเราให้ happy แล้วก็อยู่ในทางสายกลางค่ะ
อย่างตอนนี้เรากังวลในเรื่องของ โรคหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ใครอวยพรอะไรบอกขอสุขภาพดี คือไม่อยากไม่อยากเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้คือแหวน check up ตลอดนะคะก็ยังไม่เจอความเสี่ยงอะไร แต่ว่าถามว่ากังวลอะไรเป็นพิเศษไหมอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกอะไรอย่างนี้ เพราะว่าก็นอกจากมะเร็งเต้านมที่เราเช็คตลอดแล้วแหวนเนี่ยเรื่องมดลูกเนี่ยเดี๋ยวแบบโอ๊ยซีสต์ในรังไข่แตกแบบอะไรมันชอบมาเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเรามีปัญหาตรงนี้ เราก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่ามันก็เนาะแบบมัน มันสามารถอย่างคราวที่แล้วนี่ตายได้เลยที่ที่เป็น เพราะว่ามันตกเลือดข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแบบเฮ้ยมันมันมันเป็นเรื่องที่เราก็ไม่คาดคิด แต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ดีที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ cautious เป็นอะไรเราก็จะไป check up ไปตรวจกับคุณหมอตลอดค่ะ
อย่างอย่างตอนนั้นนี่คือเกิดเหตุการณ์เอ่อภาวะอะไรนะคะ
เอ่อ ซีสต์ในรังไข่แตก แล้วก็แบบตกเลือดข้างใน เพราะมันค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร ใช่ โดยที่เราก็ check up เรื่อยๆ มันก็ยังเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็คือไม่อยากบอกเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาล <chuckles> แบบว่าก็ก็มันก็ผิดพลาดกันได้แหละ แต่ก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่วงเวลานั้นยากลำบากแค่ไหนพี่แหวน
โอ้โฮก็ก็ยากลำบาก ช่วงนั้นแล้วช่วงนั้นคุณตาก็ป่วยอยู่แบบ ไอ ซี ยู อะไรอย่างเงี้ย เราเองก็อยู่ดีๆ ก็จะต้องมาผ่าตัดฉุกเฉิน โดยที่ไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็เป็นผ่าตัดใหญ่ว่าต้องตัดท่อรังไข่ตัดไปทั้งท่อเลย คือมันก็ค่อนข้างหนักหน่วงอะค่ะ ก็แต่ก็กำลังใจคนรอบข้างดี คืออย่างบอกแหวนอย่างในงานเนี่ยก็บอกว่าคนให้กำลังใจรอบข้างยังไง ก็ไม่เชิงนะ แต่เราเป็นคนที่ไม่อยากทำให้พ่อแม่เครียด เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องทำตัวให้เราดูแบบ เฮ้ย โอเค ชิล สู้ อะไรอย่างงี้ จริงๆ ข้างในก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่อยากให้คนรอบข้างเราเป็นห่วงเงี้ย เราก็เราก็ต้องฮึดอะ เราก็ต้องแบบทำตัวให้ให้ดูโอเคปกติที่สุด
แล้ว
ค่ะ
มันมีผลนะคะที่แบบในอนาคตอยากจะมีลูกเพิ่ม
มีค่ะ ก็ยิ่งยากหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าก็เหมือนหายไปข้างหนึ่งอะ ก็ ก็ ที่มียากอยู่แล้วก็ยากขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ ก็ก็ค่อนข้างเครียด ถึงบอกว่ามดลูกต้องดูแลเป็นพิเศษ ตอนนี้ประหนึ่งท้อง <chuckles> แบบว่าต้องประคบประหงมสุดพลังเลยค่ะอืม
แสดงว่านี้คือตามใจเราเอ่อที่เราหวังไว้คือเรายังอยากอยากจะมีน้องอีกใช่ไหมคะ
ก็อยากมีอีกคนหนึ่งใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็โอกาสมันก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆ คิดในใจทำไมไม่ไปเป็นที่อื่นวะ ทำไมต้องมาเป็นมดลูก เออ ก็เลยเขาบอกโอ๊ยเด็กมีบุญไม่ได้มาเกิดนะอะไรอย่างงี้ แบบว่าคืออาจจะบุญไม่ถึงเป็นการปลอบใจเราอะนะเราบอกเอาบุญน้อยๆหน่อยก็ได้มาเถอะ
เออ
มาเถอะใช่ค่ะ
แต่แต่ยังหวังต่อไหมคะ หรือว่าจนจบมี
ก็ยังหวังอยู่นะคะ ก็ก็ยังยังหวังอยู่ ก็ตราบใดที่ยังไม่วัยทอง เราก็ยัง <laughs> เราก็ยังคงหวังใช่ค่ะ
ไปต่อ
มีการฝากไข่ไว้อยู่เนาะ
ฝากไว้อยู่ค่ะ ใช่ แต่ว่าก็ไม่รู้ใช้ได้ขนาดไหนค่ะ
ถ้าสมมติว่าในอนาคตจะใช้วิทยาศาสตร์ช่วยอันนี้ได้ไหม
สามารถไหมคะ
โอ้โฮ ช่วยวิทยาศาสตร์มาตลอดค่ะ ใช่ แล้วด้วยความที่เราเป็นมะเร็งเต้านมอะ เรามี limitation ในการทำมาก เพราะว่าทุกครั้งที่จะทำ ไอ วี เอฟ เนี่ย คุณหมอที่ดูแลเรื่องมะเร็งเต้านมให้ ก็ต้องเซ็น approve ว่าอนุญาตให้ใช้ฮอร์โมน เพราะว่าไม่มีคุณหมอทำลูกท่านไหนกล้าทำให้ เพราะว่าคืออย่างโรคมะเร็งเต้านมเนี่ย คุณไม่ควรไปยุ่งอะไรกับฮอร์โมนร่างกายอยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีภาวะแบบนี้ แต่เราก็อยากมีมาก ก็เลยแบบขอแบบช่วย approve ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็พยายามต่อรองหมอมาเรื่อยๆ <laughs> ว่า ยอมยอมเสี่ยงก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกชีวิตแรกชีวิตไม่เอานะได้หลานแล้วลูกตายอย่างเงี้ยแบบมันก็ไม่คุ้มกันเราก็ค่อนข้างดันทุรังในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมีอีกคนแต่ว่าก็มันก็เสี่ยงแบบมันมันมีความเสี่ยงแน่ๆแล้วตอนนี้ภาวะเราก็ยากขึ้นด้วยก็เลยต้องดูต่อไปในอนาคตว่าจะมีโอกาสไหมค่ะ
เหมือนย้อนกลับไปตอนที่ป่วยครั้งนั้นที่เรียกว่าเป็นแบบครั้งที่เราสามารถเฉียดตายได้เลย
ใช่ มันมันตกเลือดข้างในอะแล้วมันก็สามารถติดเชื้อ คือมันอาจจะต้องผ่าไปทั้ง ถ้ามันทิ้งไว้นานกว่านั้นมันต้องไปทั้งมดลูกเลย ซึ่งเราโอ้โฮอันนี้นี่ฆ่าหมอเลยนะ แบบว่า ตัดโอกาสฉันเลยแบบว่าเออก็ก็ถือว่าเป็นเป็นความโชคร้าย คือเหมือนกับโอ๊ยลูกเรากว่าจะมาก็ยากเลยแล้วยังต้องมาเป็นอะไรที่มดลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเราก็โชคดีในหลายๆอย่างในชีวิตแล้วอะแล้วเราก็มีแล้วหนึ่งคนก็อาก็ไม่เป็นไรถ้าอีกคนไม่มาแต่ก็ยังหวังจะมานะ <chuckles> ตอนนี้ค่ะ
แสดงว่ากับทางโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือจบกันแล้วไม่ได้มีอารมณ์ขัดแย้ง
ก็เกือบเกือบจะมีค่ะแต่ว่าก็เคลียร์กันเรียบร้อยด้วยดีว่าเขาก็เขาก็ยอมรับตามนั้นแล้วก็จัดการชดใช้อะไรทุกอย่างค่ะอืม
พูดถึงอ่าลูกชายคนแรกค่ะ
อุ๊ยน่ารักค่ะ
ตอนนี้พัฒนาการเป็นยังไงบ้าง
เขาโตเร็วมากค่ะไซซ์ฝรั่งได้พ่อมากตัวโตเลยแบบใช่อย่างซื้อเสื้อเด็กตอนเนี้ยก็จะบอกใครจะซื้อเสื้อมาให้ลูกฉันช่วยเอาของเด็กสามขวบนะคะ
<laughs> ตอนนี้น้องขวบเดียว
ใส่ไม่ได้ แล้วใช่แล้วแบบเพื่อนๆที่น่ารักก็ชอบแบบซื้ออย่างเราอะไม่ซื้อแบรนด์เนมให้ลูกเลยเพราะว่าโตเร็วแล้วเราก็รู้สึกมันเสียดายเงินน่ะอย่างเราอะกระเป๋ามันยังอะได้ใช้เรื่อยๆคือเพื่อนๆก็จะชอบซื้อมาให้เป็นของขวัญแล้วก็คือตอนนี้ก็คือใส่กรอบติดไว้ที่บ้านนะคะเป็นที่ระลึกแบบพวกแบรนด์แบรนด์หรู Hermès เอยอะไรเอยทั้งหลายแหล่ก็คือว่าอะเราก็ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โตเร็วแล้วก็พัฒนาการเร็วมากเร็วจนเราเราเริ่มเครียดว่าแบบเพิ่งยังขวบกับห้าเดือนเดี๋ยวนี้ปลดล็อกประตูเปิด
อ่า
วิ่งออกไปเองอะไรเองแบบโอ้โฮแบบเราเฮ้ยคือเราเรากะว่าชีวิตเนี่ยน่าจะเริ่มปวดหัวกับนางที่นางจะเริ่มแบบเริ่มโตเริ่มรู้เยอะเริ่มซนมากๆอะสักสองขวบแต่เนี่ยแบบ
มาเร็วกว่าที่คิด
ขวบกว่าๆมันก็เริ่มมาแล้วอะก็เลยเออก็ก็ดีอะได้สนุกดีได้เห็นพัฒนาการเขาเร็วคนที่เหนื่อยสุดก็คือคุณตาคุณยาย <chuckles> เพราะว่าก็คือแหวนมีลูกเหลนอะนะก็จะค่อนข้างแบบคุณตาก็จะเจ็ดสิบแล้วแต่ก็สู้ตายค่ะวิ่งตามหลาน <laughs> ก็ดีก็คุณตาก็ได้ออกกำลังไปด้วยค่ะ
ตั้งแต่มีน้องเอริกชีวิตเรามีสีสันยังไงบ้าง
โอ้โฮ happy มาก คือต้องบอกเลยว่าคนที่ happy ที่สุดยิ่งกว่าแหวนคือคุณพ่อคุณแม่ เพราะคุณพ่อคุณแม่อยากมีหลานมาก แล้วก็คุณยายคุณยายสปันค่ะก็ย้ายมาอยู่บ้านแหวนเลย คือจากธรรมดาคุณยายก็อยู่บ้านยาย แต่ตอนนี้คืออุ๊ยทีแรกไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยคนรอบตัวก็ตายหมดคุณตาก็ตายแล้วแบบไม่ไม่เหลือใครแล้วแบบว่าไม่อยากอยู่แต่พอมีหลานปุ๊บมีเหลนสิมีเหลนฉันจะอยู่ร้อยปีฉันจะอยู่แบบดูจนเหลนโตจะไปส่งที่โรงเรียนคือโอ้โฮบ้านบ้านมันแบบสดใสขึ้นมาเลยคุณพ่อคุณแม่ก็แบบ happy อย่างเราเมื่อก่อนเดินทางบ่อยก็จะลูกเป็นยังไงอะไรยังไงส่งตามตอนนี้นี่คือไปสามวันแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย <chuckles> อยู่แบบอยู่กับหลานเล่นกับหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเออแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยแบบเป็นสิ่งที่กตัญญูที่สุดที่ทำให้พ่อแม่ได้หรือแบบขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากลูกเลยไม่ได้กะให้ลูกมาเลี้ยงไม่ได้อะไรแต่ว่าการที่มีหลานให้อ่ะมันเป็นความมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่ให้กับเขาเราก็เลยแบบโอ้ยดีใจนะได้มาหนึ่งคนละ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลยค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ตอนตั้งท้องได้ไหมคะเพราะว่า
ไม่ถามได้ไหมอันนี้ <chuckles> ค่ะค่ะ
ไม่ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
อ่า ความชอบของเขาตอนนี้ของลูกชายเขาชอบทำอะไร
มีเริ่มฉายแววอะไรไหมคะ
คะ
โหอันเนี้ยแบบ
จ้อแจ้ไหมคะแบบพูด
พูดพูดยังไม่เป็นคำด้วยความที่ที่บ้านมันหลายภาษามาก
อืม
พี่เลี้ยงก็ลาวพม่าแม่ไทย
เออ
พ่อภาษาเยอรมันบ้าง Polish บ้างแล้วภาษากลางในบ้านหมายถึงกับพ่อแม่ก็ภาษาอังกฤษคือเขารับภาษาเยอะมากจนเราไปปรึกษากับคุณหมออะค่ะว่าแบบเราควรจะต้อง limit ภาษาหน่อยไหมหมอบอกไม่เป็นไรเขาให้เขาฟังเรื่อยๆเขาจะพูดช้าแต่พอพูดได้เนี่ยเขาจะได้หลายภาษาเลยก็เลยนอกจากพัฒนาการอื่นๆที่เร็วมากเนี่ยเรื่องพูดเขาก็อาจจะช้านิดนึงแต่ก็พยายามแบบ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 ว่าแต่เวลาเราคุยอะไรกับเขาเขารู้เรื่องหมดเลยคือเราก็เลยว่าเอ๊ะสรุปมันได้ภาษาไหนก็ลองพูดไทยมันก็รู้เรื่องอังกฤษก็รู้เรื่องภาษาพ่อเยอรมัน Polish อาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่ามีพ่อคุยกับเขาอยู่คนเดียวอะค่ะแต่ว่าอย่างภาษาไทยเราพูดบ่อยภาษาอังกฤษเขาก็ได้ยินบ่อยบางทีคุณตาคุณยายเรากับพ่อพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือลึกๆคือเราดีใจใช่ไหมคะที่ลูกลูกชายของเราจะได้มีหลายภาษา
ดีค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เด็กต้อง bilingual คือถ้าเราพูดจีนได้ที่บ้านเราคงพูดไปแล้วนะคะ
<laughs>
แต่เผอิญที่บ้านยังไม่มีใครพูดจีนได้ก็ดีค่ะเราเห็นเด็กแบบอย่างลูกลูกของเพื่อนลูกของเอ่อเพื่อนของเอ่อคุณแดดดี้เนี่ยก็คือเป็นเด็กลูกครึ่งเหมือนกันก็เห็นเด็กพูดได้สี่ภาษาเด็กแบบ สามสี่ ขวบอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเขา pick up ภาษาจีนมาจากแม่ภาษาเยอรมันมาจากพ่ออังกฤษจากโรงเรียนแล้วก็เรียนเสริมภาษาอะไรนะแบบเอ่อภาษาภาษาเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเฮ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันเก่งจังเราโตขนาดนี้เราพูดได้แค่สองภาษาเองเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีของลูกที่จะได้แบบเรียนหลายๆภาษาพร้อมกันนะคะ
ในยุคนี้เขาเรียกว่า Gen Alpha ใช่ไหมคะ
Gen Alpha
โลกเปลี่ยนไปเร็วมากหลายๆอย่างมาก
จริงใช
เราจะต้องมีการรับมือหรือว่าต้องสร้างเกราะกำบังของน้องยังไงบ้าง
่ โหอันนี้เครียดนะเพราะว่า โอ้โหเด็กเลี้ยงเด็กสมัยนี้ยากค่ะแล้วก็เข้าใจหลายคนเลยที่ไม่อยากมีลูก ว่ามันควบคุมเขายากไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนแล้วพอกลับมาบ้านก็ทำการบ้านให้เวลาดูทีวีเท่านี้หลังสี่ทุ่มไปแล้วมีแบบรายการผู้ใหญ่หน่อยก็ปิดไม่ให้ดูเดี๋ยวนี้เด็กมีมือถือเครื่องเดียวดูได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็เป็น challenge ของเราในการเลี้ยงลูกว่าเราห้ามอะไรเขาไม่ได้แล้วล่ะทุกวันนี้แต่เราต้องสร้าง mindset ของเขาให้ดีที่สุดซึ่งก็ยังถามเพื่อนๆที่มีลูกว่ามีแบบคอร์สเรียนของคุณพ่อคุณแม่ไหมว่าเราจะแบบสามารถแบบว่าสร้าง mindset ที่ดีให้กับลูกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ที่เราต้องแบบพยายามปลูกฝังเขาให้ได้มันก็ยากขึ้นนะการเป็นผู้ปกครองของลูกสมัยนี้ว่าเราจะจะรับมือกับโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ยังไงค่ะ
เชื่อว่าตนเองและลูกก็จะปรับ ตัวกันได้ถูกไหม
หวังว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ใช่ใช่ก็ก็หวังว่าอย่างนั้นคือเราก็พยายามอยากจะให้ลูกโตขึ้นมาเป็นคนดีที่สุดเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่สามารถจะสร้างกรอบให้เด็กได้อีกแล้วเราต้องจูนที่
ว่าอย่างนั้น
mindset เขาอย่างเดียวเลยก็ก็เลยเนี่ยค่ะก็มีเพื่อนๆในวงการเพื่อนๆทั้งนอกวงการอย่างมากกี้อย่างเงี้ยเลี้ยงลูกได้ดีมากพี่อั๋นเอยอะไรเอยเราก็จะขอปรึกษาเขาว่าเอ้ยเราเราจะเลี้ยงเขายังไงที่เราจะสามารถให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่ดีได้ในช่วงยุค
อืม
Gen Alpha นี้ซึ่งก็แบบ challenge เป็น challenge ใหญ่ของชีวิตค่ะ
พี่แหวนขออนุญาตถามเรื่องพี่เจนเจนนี่อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าช่วงนี้เหมือนเขา
ว้าย
in love อะไรเงี้ยเราแบบอยู่ในก๊วนเรามีแบบได้ข่าวหรือเห็น
<laughs>
moment อะไรบ้างไหมคะ
อุ้ย ก็ตามข่าวค่ะ <laughs> ก็ก็รู้อยู่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจพี่เจนี่เขาก็ทำงานเยอะตอนนี้ก็เห็นก็เป็นผู้จัดละครมีน้องมิ้นที่แบบว่าน้องเลิฟก็เล่นละครอยู่เขาก็บอกว่าโหพี่เจนแบบตั้งใจทำงานมากเป็นผู้จัดที่เป๊ะๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คาดว่านางก็ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานแหละส่วนเรื่องอื่นๆที่ทำให้ happy ขึ้นก็เนาะให้ให้นางพูดเองดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามความรู้จักกับคุณเอ็ดวินเพราะว่า
ค่ะ ว้าย
เห็นเห็นอ่าคนจับตากันหนึ่งแล้วก็เห็นกดไลค์บ่อยๆสำหรับมีมีความ
มีไปกดไลค์ไหม
relationship ยังไงบ้างคะสำหรับพี่แหวนเองกับพี่เอ็ดวิน
ไม่รู้เลยค่ะอันนี้คืออันนี้แบบเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนกันรู้จักกันกดไลค์กันอะไรแบบนี้ก็อันนี้น่าจะฟังจากปากพี่เจนนี่เองดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตีความแล้วอาจจะตีความผิดอะไรอย่างงี้
ส่วนเรากับพี่เอ็ดวินไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะหรือว่ารู้จักกันผ่านผ่านบ้าง
ก็ผ่านๆบ้างค่ะ
ตัว พี่ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างคะในในมุมมองของเรา
ไม่รู้อะไม่กล้าไม่ไม่ไม่ได้รู้จักขนาดนั้นที่จะแบบโอ้แบบว่ามาแบบ present ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าถ้าถามว่า cheer up ไหมคะ
ก็ไม่รู้จะคือด้วยความที่เราไม่รู้ว่าไม่ได้รู้จักผู้ชายเขาขนาดนั้นเกิดเลยไปเชียร์แล้วเขาไม่ดีหรือแบบอะไรยังไงเราก็เลยแบบว่าอาแบบแอบสังเกตการณ์
ค่ะ สังเกตการ
อยู่ห่างๆ <chuckles>
ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าพี่เจนนี่ทำอะไรที่มีความสุขเราพร้อมสนับสนุน
ใช่ใช่ให้เขา happy ดีกว่าแล้วนางก็ทำงานหนักค่ะ
ถ้าการทำงานหนักแล้วมีความรักมาเพิ่มมาอาจจะช่วยฮีลใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะนะมันก็เป็นพลังที่ดีของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คน happy เนาะแบบว่าบอกแล้วว่า mind power มันคือ is everything จริงๆถ้าเรา happy มีความรักที่ดีแหวนเชื่อว่ามันก็เป็นกำลังที่แบบยิ่งใหญ่อะให้แบบว่าสู้ไปได้ลุยไปได้สามารถทำงานให้แบบดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบ <tsk> มันเป็นเหมือนแบบ energy booster อะคนที่มีความรักที่ดีนะคะอืม
ใดๆก็ให้พี่เจนนี่ตัดสินใจเอง
ใช่ เราไม่กล้าฟันไม่ไม่ใช่เฉพาะพี่เจนนี่นะกับใครก็แล้วแต่นอกจากเราต้องเจอผู้ชายว่ามันเลวร้ายมากๆจนแบบแกไม่ได้แล้วแบบเออเพราะว่าเราถึงจะกล้าพูดเราเราไปแบบแบบไปตัดสินเขาไม่ได้อะอืมแล้วแบบเออแอบเชียร์อยู่นะอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายก็คือต้องให้ให้เพื่อนๆพี่ๆเขาตัดสินใจกันเองว่าถ้าเป็นเรื่องของเขาเกิดมันไม่ work ขึ้นมาเราเราซวยนะเออใช่บางคนดีมากโอ๊ยน่าเบื่อดีเกินอ่ะก็มี เออเราอะไรแบบจะเอายังไงกับชีวิตเออก็มีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ